Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
กรี๊ดออกมาค่ะ
กูไม่ยอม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 
โอเค ความผิดฉันเองที่ไปคาดหวังกับไอ้เซิร์ฟไทยนี่ ในขณะที่เซิร์ฟอื่นเขาแจกลอเรียลบาร์บี้กันเซิร์ฟไทยแจกคิกซี่นกกระจอกค่ะ โอ้โห มันไม่ใช่อะไรนะ คือคิกซี่มันไม่มีเอฟเฟกต์แต่ลอเรียลมีเอฟเฟกต์มึงมันไม่คุ้มเลย คิกซี่นกกระจอกกันเหรอได้ แจก skin นกนักใช่ไหม ได้ ฉันขอให้อนาคตอาวีออกฮีโร่สาวที่ไหนก็ไม่รู้ มาคาบเอเลนดอร์ไปทำผัว ให้ skin เนี้ยมันนกสมชื่อ แต่แอบสงสัยแฮะ ว่าถ้ามันแจกเยอะขนาดเนี้ย มันจะอ้างอย่างนี้เพื่อไม่แจก skin พวกเซรามูนหรือเปล่านะ อืม ถ้าเทียบกับการ collab ก่อนหน้ามันไม่มีแจกเยอะก่อน collab จะเข้านะ หรือว่าปีนี้จะไม่มีแจก skin collab จริงๆ ถ้างั้นนี่จะเป็น collab ที่แห้งที่สุดเลยนะ เพราะมีดีแค่การ test ตัวละคร แต่เอฟเฟกต์หรืออะไรมันบ้งหมด อืม มันไม่เหมือนพวกคิริโตะที่มันไม่แจกคอสเพย์หรืออะไรเลย แต่เอฟเฟกต์มันปัง แต่เนี้ย ถ้าไม่แจกเอฟเฟกต์บง จะมีคนซื้อสักกี่คน อย่างมากฉันว่าก็ซื้อแค่เอเลนดอร์กลายเป็นว่าคนที่ไม่คาดหวังที่สุดอย่างเอเลนดอร์แม่งสวยสุดเลยนะ ฉันชอบเอเลนดอร์สุดอะอืม มารอดูกันว่า สองพฤษภาที่เซรามูนเริ่มเนี่ยจะมีแจกไหม มารอดูกัน เอาล่ะ ตอนนี้ก็พี่พายเจอกันใหม่คลิปหน้า กูยังเสียใจรอเลี้ยวอะ